การอบรมจิตเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมาก พระพุทธองค์ท่านเองก็ทรงบำเพ็ญเพียรเพื่อความตรัสรู้ และก็ได้ทรงทำจิตภาวนา ก็คือการอบรมจิตให้เป็นสมาธิให้บริสุทธิ์ และการที่ได้สมาธิที่บริสุทธิ์นั้นก็ไม่ได้มาจากอาจารย์ที่พระองค์เคยทรงไปศึกษาด้วย ก็คือท่านอาลารดาบสและท่านอุทกดาบส เพราะว่าสมาธิที่ท่านทั้งสองมีอยู่นั้นก็เป็นไปเพื่อเกิดเป็นพรหมโลก คือไปเกิดเป็นเทวดาชั้นอรูปภพ ก็คือเทวดาชั้นอากินจัญญายตนะ และก็เนวสัญญานาสัญญายตนะ แต่สมาธิที่พระพุทธองค์ทรงได้นั้นเป็นหลักการปฏิบัติสมาธิอย่างบริสุทธิ์ก็ได้จากพระองค์เองในตอนเป็นเด็ก คือพระพุทธองค์นั้นท่านระลึกถึงพระองค์เองในตอนที่เป็นพระกุมาร ตอนที่ตามเสด็จพระราชบิดาไปในพิธีแรกนาขวัญ ในขณะที่พระบิดาประกอบพระราชพิธีแรกนาขวัญนั้น พระพุทธองค์ก็ได้ทรงประทับอยู่ใต้ต้นไม้ ขณะนั้นจิตของพระองค์ก็รวมเข้ามากำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกจนได้สมาธิที่บริสุทธิ์เป็นสมาธิขั้นปฐมฌานหรือฌานหนึ่ง และสมาธิที่ได้นั้นก็เป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ เป็นสมาธิที่รวมเข้ามาโดยที่ไม่ได้มุ่งหวังอะไร เพราะฉะนั้นจึงได้สมาธิที่บริสุทธิ์ เพราะว่าจิตเนี่ยไม่มีนิวรณ์ทั้งห้า คือไม่มีกาม ไม่มีพยาบาทถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา คือในตอนนั้นพระองค์ไม่ได้มุ่งหวังที่จะไปเกิดเป็นเทวดา หรือไปเกิดเป็นพรหม หรือไปเกิดเป็นอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าไม่มีตัณหาในกามในภพ คือไม่มีกิเลสเข้ามาเจือปน จึงเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ เป็นจิตที่สงบจากกาม สงบจากอกุศลธรรมทั้งหลาย ไม่มีนิวรณ์ เมื่อพระองค์ได้สมาธิที่บริสุทธิ์แล้ว พระองค์ก็เอาสมาธินั้นมาต่อยอดหลังจากที่ทำทุกขกิริยาหรือปฏิบัติในอัตตกิลมถานโยคไม่สำเร็จผล ก็เลยระลึกถึงสมาธิที่บริสุทธิ์ตอนที่เคยได้ในวัยเด็ก แล้วก็นำมาปฏิบัติจนได้สมาธิที่บริสุทธิ์ และเมื่อได้สมาธิที่บริสุทธิ์จนไปถึงจตุตฌานหรือฌานที่สี่ก็ทรงน้อมจิตที่บริสุทธิ์นี้ไปเพื่อรู้จนได้พระญาณความหยั่งรู้คือการระลึกชาติได้ คือระลึกชาติไป 1ชาติ2ชาติ3ชาติ4ชาติ5ชาติระลึกไปเป็นสังวัตกับวิวัตกับย้อนกลับไปมากมายเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนกับการระลึกชาติเนี่ยเรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณญาณคือความหยั่งรู้ระลึกถึงนิวาสนิวาสคือขันธ์ห้าอันเป็นที่เคยอาศัยอยู่ในกาลก่อนทุกคนเนี่ยเคยมีอดีตชาติมาสัตว์คือผู้ที่ยังมีความข้องติดอยู่ยังต้องแล่นไปตามอำนาจของตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของจิตใจจึงได้ชื่อว่าสัตว์หรือสัตว์โลกผู้ที่ยังมีความข้องติดอยู่ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เทวดามารพรหมหรือสัตว์นรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายเมื่อยังมีความข้องติดอยู่หรือมีกิเลสเป็นเครื่องข้องติดอยู่จึงถูกเรียกว่าเป็นสัตว์คือยังมีฉันทะความพอใจราคะความกำหนัดติดใจยินดีนันทิความเพลินตัณหาความอยากจึงถูกเรียกว่าสัตว์เมื่อมีกิเลสอยู่และมันก็ตั้งอยู่ภายในจิตนั่นเองจึงทำให้มีนิวาสคือมีขันธ์ห้าอยู่ในชาตินั้นๆมีรูปขันธ์มีนามขันธ์คือมีรูปนามอยู่ในชาตินั้นๆเหมือนกับชาติปัจจุบันนี้เพราะมีตัณหาอุปทานที่มายึดอยู่ซึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกถึงพระองค์เองที่เคยอาศัยอยู่ในนิวาสคือขันธ์ห้าอันเป็นที่อาศัยในอดีตชาติย้อนกลับไปซึ่งก็ทำให้รู้รายละเอียดต่างๆเช่นโคตรสกุลหรือความสุขความทุกข์ต่างๆในชาตินั้นๆได้อย่างมากมายการระลึกชาติหนหลังได้แบบนี้เรียกว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณเป็นญาณที่เป็นอนุสติคือระลึกย้อนหลังถึงนิวาสหรือขันธ์ห้าอันเป็นที่อาศัยอยู่ในปางก่อนได้ซึ่งก็ทำให้พิจารณาได้ว่าจิตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เก็บเรื่องราวที่ผ่านมาได้ทั้งหมดไม่มีบกพร่องเพราะว่าสามารถที่จะระลึกรู้ได้และเมื่อได้สมาธิดีอย่างเช่นพระพุทธองค์จนถึงจตุตฌานหรือฌานที่สี่จึงทำให้พระพุทธองค์นั้นสามารถที่จะระลึกไปถึงจิตที่บริสุทธิ์นั้นที่ยังเก็บเรื่องที่มันผ่านมาเอาไว้ได้ทั้งหมดและเรื่องราวที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความรู้ที่เรียกว่าญาณหรือรู้ที่ระลึกย้อนหลังกลับไปได้อาการที่ระลึกย้อนหลังกลับไปเนี่ยตัวนี้แหละเป็นตัวสติคืออนุสติที่ใช้ระลึกนี้ก็เป็นสติความระลึกได้ที่เป็นธรรมะที่เป็นกำลังของทุกๆคนที่มีอยู่ในการปฏิบัติดังที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าระลึกถึงการงานที่ทำหรือคำที่พูดแล้วแม้นานก็ได้ซึ่งเป็นสติในปัจจุบันนี้แหละและเมื่อใครที่มีสติความระลึกได้ที่มีมากหรือมีสติดีก็จะสามารถระลึกได้ถึงการงานที่ทำหรือคำที่พูดแม้ นานได้อย่างเช่นระลึกถึงเมื่อวานซืนระลึกถึงเดือนที่แล้วระลึกถึงปีที่แล้วได้ดีการระลึกย้อนหลังกลับไปได้เนี่ยก็แสดงว่าคนคนนั้นมีสติดีสามารถที่จะระลึกเรื่องต่างๆที่มันผ่านมาได้และก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในการระลึกนั้นเพราะเมื่อมีสติการระลึกได้ก็จะไม่มีตัณหาอุปทานซึ่งการระลึกไปในอดีตนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่สร้างขึ้นมาใหม่แต่มันเป็นเรื่องที่มันผ่านมาแล้วและการระลึกไปก็ไม่ได้เอามาปรุงใหม่แค่ระลึกรู้ซึ่งเหมือนกับว่ามันยังเก็บไว้ในจิตส่วนที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนั่นเองพอสภาวะคือพอจิตเนี่ยตั้งมั่นเป็นสมาธิเป็นสมาธิที่บริสุทธิ์ตัวความระลึกหรือสติที่บริสุทธิ์นั้นสามารถที่จะระลึกรู้ย้อนกลับไปในสิ่งที่เคยอาศัยในกาลก่อนได้หรือระลึกรู้ในสิ่งที่เคยรู้ในกาลก่อนได้เพราะฉะนั้นถ้าตั้งใจทำสมาธิให้ดีพอได้สมาธิดีก็สามารถที่จะระลึกย้อนหลังกลับไปได้ตามสมควรแก่กำลังของสติที่เกิดจากสมาธินั้นก็จะเป็นความรู้ขึ้นมาคือเป็นญาณความหยั่งรู้เหมือนกับพระพุทธองค์ที่ท่านระลึกชาติได้แต่การระลึกชาติของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยทำให้ละความหลงยึดอยู่ในขันธ์ห้าได้เพราะว่าทำให้รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาทำให้เห็นไตรลักษณ์ของชาติแต่ละชาติในการเกิดดับทำให้ไม่เพลิดเพลินอยู่กับรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณคือละไอความหลงที่ไปยึดติดอยู่ในนามรูปหรือยึดติดอยู่ในนิวาสหรือขันธ์ห้าอันเป็นที่อาศัยอยู่เมื่อเห็นสัจจะความจริงตรงนี้ก็จะเป็นวิชาขึ้นมาเป็นความรู้สัจจะความจริงตรงนี้ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นหลังจากที่พระพุทธองค์ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้จากนั้นพระองค์ก็ทรงได้พระญาณที่เป็นความหยั่งรู้ว่าสัตว์ทั้งหลายต้องเป็นไปตามกรรมคือถ้าทำกรรมชั่วก็ต้องไปเกิดในภพชาติที่ชั่วเป็นภพชาติที่ไม่ดีก็จะได้รับความทุกข์ต่างๆแต่ถ้าทำกรรมดีก็ไปเกิดในภพชาติที่ดีก็อาจจะมีความสุขต่างๆดังนั้นสัตว์ทั้งหลายหรือผู้ที่ยังข้องติดก็เป็นไปเพราะกรรมเพราะว่ายังมีกิเลสคือตัณหาความอยากยังมีอุปทานอยู่ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดการกระทำกรรมทางกายทางวาจาทางใจดังนั้นก็ย่อมจะต้องได้วิบากต่อไปเมื่อพระองค์ได้พระญาณคือความหยั่งรู้ที่สูงขึ้นที่เรียกว่าจุตูปปาตญาณคือความหยั่งรู้ถึงจุติคือความเคลื่อนและอุปบัติคือการเข้าถึงภพชาตินั้นๆของสัตว์ทั้งหลายแม้แต่ของพระองค์เองด้วยและของผู้อื่นด้วยว่าเป็นไปเพราะกรรมก็เป็นเหตุปัจจัยให้ พระองค์นั้นละไอความหลงยึดติดในการสร้างกรรมดีกรรมชั่วพระองค์ก็ไม่สร้างกรรมแล้วทำให้พระองค์นั้นได้ตรัสรู้ในเรื่องของกรรมคือรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่าพระองค์ได้จุตูปปาตญาณก่อนที่จะตรัสรู้เพราะนั้นพระองค์รอบรู้ในเรื่องกรรมตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้าแล้วและเมื่อตรัสรู้ในเรื่องของกรรมต่อจากนั้นก็ทรงรู้ถึงต้นเหตุว่าเป็นเพราะอาสวะกิเลสคือเป็นกิเลสที่ดองนอนจมหมักหมมอยู่ในจิตนั่นเองจึงได้ตรัสรู้เข้าไปถึงอาสวะกิเลสกิเลสที่ดองจิตนั้นทำให้ทรงพบอริยสัจสี่ก็คือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์และทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ทรงพบอาสวะกิเลสที่ดองจิตเหตุเกิดอาสวะความดับอาสวะและทางปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะซึ่งพระญาณที่3นี้เรียกว่าอาสวะขยญาณคือเป็นญาณที่เป็นความรู้เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะเมื่อพระองค์ทรงค้นพบต้นเหตุดังกล่าวแล้วคือเมื่อทรงพบต้นเหตุแบบนี้แล้ววิชาคือความรู้แจ่มแจ้งตามเป็นจริงก็บังเกิดขึ้นอวิชชาคือความไม่รู้มันก็ไม่มีก็ดับไปและอาสวะทั้งหลายก็ดับไปจนหมดสิ้นเพราะฉะนั้นจึงทรงพบความดับทุกข์เมื่อทรงได้อาสวะขยญาณคือเป็นความรู้ที่เป็นเหตุให้สิ้นอาสวะจึงได้ทรงเป็นพุทโธคือเป็นผู้ตรัสรู้แล้วสัตตภาวะหรือภาวะที่เป็นสัตว์คือผู้ข้องติดก็หมดสิ้นไปเพราะว่าราคะโทสะโมหะหรือตัณหาไม่มีแล้วก็ปรากฏเป็นพุทธภาวะความเป็นพระพุทธเจ้าคือเป็นผู้ตรัสรู้เป็นผู้รู้เป็นผู้หลุดพ้นเป็นพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธะเป็นพระผู้ตรัสรู้คือเป็นผู้รู้พ้นไม่ใช่รู้ติดไม่ใช่รู้ยึดแล้วเพราะการรู้สิ่งใดแล้วยึดสิ่งนั้นติดอยู่ในสิ่งนั้นก็จะเป็นสัตตะคือเป็นผู้ข้องติดยังจะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีกแต่การรู้สิ่งใดรู้หลุดพ้นจากสิ่งนั้นวางสิ่งนั้นได้ก็จะเป็นพุทธะคือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเป็นพระพุทธะคือเป็นพระผู้ตรัสรู้แล้วดังนั้นทั้งหมดนี้มันเนื่องมาจากจิตนั่นเองถ้าทำจิตภาวนาหรือฝึกอบรมจิตให้เป็นศีลฝึกอบรมจิตให้เป็นสมาธิฝึกอบรมจิตให้เป็นปัญญาขึ้นมาได้ศีลมันก็จะตั้งขึ้นในจิตจิตก็จะเป็นศีลสมาธิก็จะตั้งขึ้นที่จิตจิตก็จะเป็นสมาธิปัญญาก็จะตั้งขึ้นที่จิตจิตก็จะเป็นปัญญาศีลสมาธิปัญญาก็จะบริบูรณ์เป็นหนึ่งเมื่อจิตที่เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาที่บริบูรณ์แบบนี้ก็จะเป็นวิมุตติคือเป็นวิมุตติจิตคือจิตที่หลุดพ้นแล้วและการที่จะได้วิมุตติคือจิตหลุดพ้นนี้จะต้องเริ่มปฏิบัติโดยลำดับคือทำจิตภาวนาหรือการฝึกอบรมจิตตั้งแต่ในเบื้องต้นที่เราพยายามฝึกเพราะนั้นฝึกโดยลำดับมันก็จะเป็นเหตุปัจจัย นำพาให้ได้สมาธิคือจิตตั้งมั่นที่บริสุทธิ์ที่จะเป็นเหตุให้ได้อาสวัคยญาณถ้าไม่ระลึกชาติได้ไม่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณไม่ได้จุตูปปาติญาณก็จะได้อาสวัคยญาณได้รู้อริยสัจสี่ได้รู้อาสวะทั้งหลายก็จะเป็นเหตุให้สิ้นอาสวะหลุดพ้นได้